ซีบอสไปใช่ไหมบงคักบางแน่แถลคิดจังเลยก็ให้บอกมาใจสีเพโอ้ยโอ้ยตู๊ตู๊บนบัตรได้หัวใจสีเพสีเพ คนระทวยไปทั่ว